กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนลูกหนังทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมช่องเซียนสนามหญ้านะครับ เอาละครับ วันนี้มาวิเคราะห์บอล สี่ คู่เด็ดประจำคืนวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด วันนี้เราอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกัน ขอรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามให้ด้วยนะครับ และสำหรับแฟนๆลูกหนังท่านใดที่ชื่นชอบในการเดิมพันบอลเดียว บอลสเต็ป แอดมาได้ที่บ้านเขียว แอท เอ็น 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 ห้าห้าเจ็ด มีทุกกีฬา มั่นคง ปลอดภัย เชื่อถือได้ต้อง แอท เอ็น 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 ห้าห้าเจ็ด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ มีทายผลสกอร์รับ สิบ ใบเทาทุกวัน ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่ติดดาว พี่ๆสามารถทายผลสกอร์ได้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ สอง ครับ เป็นทางด้านไครัตอัลมาตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริด คู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่เรอัลมาดริดเป็นต่ออยู่ สอง ลูกครึ่งครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยอัลมาตี้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ซึ่งแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนในศึกยูฟ่านี้แหละครับ ส่วนในลีกผลงานอัลมาตี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนมาดริด ห้า นัดหลังสุดก็เพิ่งแพ้แอตมาดริดมา ห้า ประตูต่อ สอง แบบสุดมันเลยครับ ส่วน สี่ นัดที่เหลือเก็บชัยได้ทั้งหมด สถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยครับ มาเช็คขุมกำลังกันหน่อยครับอัลมาตี้เนี่ยนักเตะบาดเจ็บกันหลายตัวครับ หลักๆก็มีอย่างเจ้าเปาโลกับซาราสกี้ ส่วนมาดริดเนี่ยนักเตะบาดเจ็บอยู่ ห้า ราย ซึ่งเป็นแผงหลังทั้งหมดเลยนะ แบ็คขวาเนี่ยเจ็บทั้งสองคนเลยอย่างคาบาคานกับอาโน โดยรวมแล้วผมมองว่าไม่ใช่งานยากของราชันชุดขาวครับ นัดนี้มาดริดจะสามารถเก็บชัยไปได้ที่สกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ อ่าฮ่า หวานเจี๊ยบ
คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านโบโดคลิมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่สเปอร์เป็นต่ออยู่ปอปลาครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยดูดีเลยครับ ทางด้านโบโดกลิมจะ สาม เสมอ สอง ส่วนสเปอร์ชนะ สาม เสมอ สอง เช่นเดียวกัน ฟอร์มดูดีกันทั้งคู่เลยนะ สถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันในศึกยูโรป้า เป็นทางด้านสเปอร์เก็บชัยไปได้ทั้งไปและกลับเลย วันนี้จะขยับมาเจอกันในศึกยูฟ่ามาดูขุมกำลังนักเตะกันหน่อยครับ โบโดกลิมเนี่ยนักเตะอยู่กันครบเลยนะ พร้อมล้างตาเลยทีเดียว ส่วนสเปอร์เนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บอย่างเจมส์แมดิสัน คูลูเซฟกี้ และก็ตัวอื่นๆอีก ห้ารายเลยนะ คู่นี้ผมยังมองไปที่สเปอร์ครับ เอาอยู่แน่นอน สเปอร์จะชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง
อ่ะ หวานเจี๊ยบ
มาต่อกันในคู่ที่ สาม ครับ ปาฟอสจะเปิดบ้านต้อนรับทีมยักษ์ใหญ่จากเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่บาเยิร์นเป็นต่ออยู่ สอง ลูกควบครึ่งครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยปาฟอสชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ดูดีเลยทีเดียว ส่วนบาเยิร์นชนะมา ห้า นัดรวด ส่วนนักเตะเนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ อย่างที่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วบาเยิร์นเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะ คู่นี้ไม่ยากครับ ใส่ไปที่บาเยิร์นผมมองว่าไม่ต่ำกว่า สี่ เมล็ดครับ สกอร์คู่นี้บาเยิร์นจะเก็บชัยไปที่สกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์หวานจี๊ดต่อไปกันในคู่ที่ สี่ ครับ เป็นทางด้านอินเตอร์มิลาน รองแชมป์เมื่อปีที่แล้วจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสลาเวียปราก คู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่อินเตอร์เป็นต่ออยู่ หนึ่ง ลูกครึ่งครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งคู่เนี่ย อินเตอร์ชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนสลาเวียปรากชนะ สาม เสมอ สอง ฟอร์มดูดีเลยทีเดียวครับ มาดูขุมกำลังกันหน่อยครับ ทางด้านอินเตอร์เนี่ยพร้อมบุกเต็มที่ นักเตะไม่มีบาดเจ็บ นัดนี้ต้อง สาม แต้มเท่านั้น ส่วนสลาเวียเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างโทมันโฮเลส ฟิลิปฮอสกาย ไม่ต้องคิดเยอะครับ ชั่วโมงนี้ต้องอินเตอร์มิลาน ผมมองไปที่อินเตอร์จะสามารถเก็บชัยไปที่สกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ หวานเจี๊ยบ
เอาละครับมาสรุปแนวทางการวิเคราะห์กันทั้ง สี่ คู่ในค่ำคืนนี้นะครับ คู่ติดดาวเนี่ยผมให้ไปที่เรอัลมาดริดจะชนะที่สกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่สองเนี่ยสเปอร์จะชนะ สาม ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่สามบาเยิร์นจะชนะ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่สี่อินเตอร์มิลานจะชนะ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง หรือพี่ๆท่านไหนมีความเห็นนอกจากนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปเราจนจบ ขอให้โชคดีมันหมานกันทุกคนนะครับคืนนี้ก่อนจะไปวันนี้ครับสำหรับแฟนๆลูกหนังท่านใดที่ชื่นชอบในการเดิมพันบอลเดี่ยว บอลสเต็ป แอดมาได้ที่บ้านเขียว แอท เอ็น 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 ห้าห้าเจ็ด ครับ ครบจบเรื่องบอลน้ำดีเงินชัวร์มีทุกกีฬา มั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ ต้อง แอท เอ็น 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 ห้าห้าเจ็ด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันวันนี้ ร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ติดดาวถูกเพียงหนึ่งคู่ รับ สิบ ใบเทา ถ่ายได้ที่ใต้คอมเมนต์ และหน้ากิจกรรมหน้าเว็บครับ และเข้าร่วมกลุ่มในบ้านเขียวฟรี ในบ้านเขียวจะมีให้ทุกคู่ ไม่ผิดหวังไม่แพ้ที่ใดแน่นอนครับ ครบจบเรื่องกีฬาต้องที่นี่ที่เดียว at เอ็น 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 ห้าห้าเจ็ด ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ